ไม่เล่นต้องกลุ่มเดียวกันครับพี่
โง่ไป เล่นตรงรถส้มเลย
คุณได้เล่นนะจะลงไหน
พี่พี่ไม่ต้องลงไหลแล้วพี่มาใส่ไฟกลางเถอะ
ไอ้เหี้ยชุบแล้วเหม่อขึ้นมาชุบทำเหี้ยอะไรวะ
ไปได้มันครับได้มันกว่า
ไปพี่ชุบหมูได้ปะ
มันชุบไม่ได้ชุบหมูอ่ะ
ชุบหมูมันโหลดช้า
ชุบหมูมันช้าเกิน
เป็นร้อย
เป็นล่างอ่ะแดงเป็นล่าง
หมด
ต้องหาคี
โอ้
ไอ้ไอ้ ลุงบอก
พี่ต้องมาอีกว่ะ
ไอ้คนที่เหม่อไอ้คนที่เหม่อไม่ต้องชุบ ไอ้ลุงตัวนั้นตัวนั้นเหม่อตัวนั้นเหม่อตัวนั้นเหม่อ
แดงเล่นเลยเดี๋ยวชุบ
แม่
ชิมแล้วชิมแล้วชิมแล้ว
เกิดแล้วพี่เกิดแล้ว มาใส่ไฟกลางหน่อยครับพี่
อะไรทำไมเนี่ยกูรำคาญเลยนะ
แต่ไฟนี้เราไหวแน่นอนถ้าเรามาช่วยกัน
เฮ้ยสบายไหวนะจริงๆเล่นดีๆไหวนะ ขยันรีอ่ะ ลุงมีคนชุบแล้ว
คนละน้อยกว่าเยอะเลย
แดงมันเยอะมาก
เราได้คืนอยู่นะ
เฮ้ยเพื่อนมาเติม
ตายตายตาย
เพื่อนเราไปเล่นกันไกลไม่ไหวถ้าเกิดเล่นกันไกลไม่ไหว
ถีบให้พี่ถีบให้ สวยสวย
แดงเด้งแดงเด้ง
มาชุบแล้วนะ เราไหวพี่เราไหวจัดอะ เราไหวไหมครับพี่ผู้หญิง
เรียบร้อย
โอ้โหขึ้นมาอีโมเลยเฮีย
ไม่มีให้ไม่ทันไม่มีทันให้กูได้ดีเลยใช่ปะ
เออหวยทันได้จุ่มเลย
คงนี้ไว้คงนี้ไว้เขามาชุบ
อืมฮาคีไม่ออก เป็นอย่างนี้ประจำเลยเฮีย
ชุบชุบชุบ
โอ้
ค่อยค่อยเล่นค่อยเล่น
ไม่ไหววะไม่ไหวไม่ไหว
ทีมให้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 
ไม่ไหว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 จริง
ก็ครับ
เดี๋ยวมีเลยเล่นเดี๋ยวมีเลยมา
นี่แหละ
เพื่อนเพื่อน
ไม่ไหววะ
ต่อยเลยครับต่อยกันเลยเอ้ยเอาอีเอาอี
โอ้ยจัดตุนจัดตุนจัด โอ้โดนยำ
ใครเขาขับรถมาชนไว้เฮียเกมเปลี่ยนเลยสัตว์
อยู่ไหนวะ หมดยังพี่
ไปไหนแล้วครับพี่
เหลือเหลือสองตัวพี่
ไอ้บาแล้วเว้ยลุงแฮวประกาศแล้วว่า เอาว่า ไอ้สุนได้เล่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 น
หมูเลย
โอ้เฮียได้เยอะอะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เอ็นพี่ตัวเดียวเอง
เอาออกเอาออกเอารถออกเอารถออก
ทุกหมู่กูอยู่ไหนวะ
ชั่วโมงไม่ได้แดกหรอกชั่วโมงมันนานไปวันนี้ นานจัดเลยชั่วโมงอ่ะ
เกิดมานะ
เฮ้ย
ไปเลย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  เอาปาดปาดดิปาดปาด
จะมาเติม
สวย ปาดเลยปาดเลย
เหี้ย
ตาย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 
กว่าจะมาเติม เพื่อนตายห่าหมดแล้ว
ตายตายตายพี่
มีมีมี
ที่ไรสมกรโลคี
เข้าไปเล่นรวมกับเพื่อนหน่อย เข้ามากลางเข้ามากลาง
เอาพี่
เพื่อนด้วยสีแดง
เด่นเลยเว้ย
รถหลวงรถรถเหลืองมีตัวชุบตัวนึง
เอ้ยชุบออมแม่งเสียเวลาจัดเลย
เราไหวเว้ยพี่
ไหวพี่
โอ้โห ตายคามือเลย
เกิดเกิดเกิดพี่
โอ้ยเหี้ยจะไม่ดับ
เอาชุดเยอะนะ
ใครอยู่ตึกใครอยู่ตึกปงตึกปูนมาช่วยใส่ไฟก่อนก็ได้ครับ หลังรีค่อยไปฟาร์มเนาะ
อ๋อเหี้ยครึ่งชั่วโมงนี่หว่าจะรีละไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ เกือบจะหลับแต่กลับมาได้เหี้ย
พวกมึงเล่นกันเบื่อยังวะ พวกมึงเล่นกันเบื่อยัง แดงอย่าแผ่วดิ แดงอย่าแผ่วดิ
โทษพี่
ลุงเรียกหวัง
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ชิบไม่ละ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ตายห่าหมดแล้วมั้ง
คนเดียวครับพี่ กูเองไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
สีแดงมือ
ปาบ
เวลากลับบ้านแล้วยังโง่
อย่าแผ่วดิพี่อย่าแผ่วชุบเพื่อนด้วยแดงอ่ะชุบเพื่อนด้วย
คิดตันมาหาพ่ออะไรเฮียคือจะโอจะเลีย
คิดมันมันมั่วเวลาปะวะหมิงแน่งหมิง
เฮ้ยเฮียแดงแผ่วเหรอ
แผ่ว แผ่วจริงเหรอ ไปเดียวเองนะ อย่าแผ่วดีก็ ไปเดียวเองอย่าแผ่วดี
เพื่อนหน่อยนะ
แต่เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลยสัตว์
เพื่อนตีมั่ว เพื่อนตีกันเองซะส่วนใหญ่
เอ้ยมาชุบออรถเหลืองเลยรถส้มชุบออ
ให้มันชุบเลยอยากเล่นอ่ะให้มันชุบเลย
ให้มันชุบให้มันชุบมาให้มันชุบมาให้มันชุบมา ให้มันชุบมาให้มันชุบมาให้มันชุบมา
ชุบพี่ให้มันเล่นหน่อย
ไม้ใครปล้นได้ปล้นเลยนะไม้ไม้ใครปล้นได้ปล้นเลยครับปล้นเลยปล้นเลยปล้นเลย
มันจกสายไฟกันเยอะนะ
ปล้นเลยปล้นเลยปล้นเลยมันน่าจะมีหลายตัวปล้นเลย
หมดเดะเฮีย
หมด เกือบจะหลับ
ว่าไปมันกดตัวอะไรปล้น
กด จี พี่สัตว์เกือบจะหลับแต่กลับมาได้เสย
มาช้าบอกให้มาตั้งแต่แรก
ไม่ ไม่เว้ยลุง